ชมครับวันนี้ผมได้เดินทางมาที่อำเภอวัดโบสถ์ตำบลวัดโบสถ์อ่ะคุณจุนครับ วันนี้เราเดินทางมาที่ตำบลท้อแท้ เดี๋ยวเรา มาพบกับคุณเช้งชื่อเล่นนะครับคุณเช้งหรือพินิจแตงอ่อนอ่าบอกบอกหน่อยครับว่าที่นี่บ้านเลขที่เท่าไหร่ตำบลอะไรอะไร เชิญเลยครับ
อ่าที่นี่บ้านเลขที่หนึ่งห้าแปด หมู่หกตำบลท้อแท้นะครับ ได้ทำการ ลองใช้ ปุ๋ยแล้วก็ สาร เคมีนะ
ครับ
อ่า
อ่าสารเคมี
ก็ตัวตัวนี้เป็นเป็นใช้คือปุ๋ยหกสามสามของเรานะครับปุ๋ยอินทรีย์พันหกสามสามของเรานะฮะแล้วก็ตอนใช้เนี่ยเป็นใช้ยังไงบ้าง ในการทำทำแปลงเนี่ยใช้ใช้ยังไงบ้าง
อ่าที่ใช้สำหรับรองพื้นอย่างเดียวครับ
อ่าใช้ใช้ปุ๋ยรองพื้นก่อน คือรองพื้นอย่างเดียวเลยเหรอ
อ่ะ
อ๋อ
ยังไม่ได้ใช้อย่างอื่น
ยังไม่ได้ใช้
อืม
ไม่ได้ใส่เพิ่ม
อย่างอื่นเลยคือคือใช้ปุ๋ยหกสามสามเนี่ยรองพื้นก่อนที่จะปลูก
อืมอืม
แล้วตอนนี้ตอนนี้ได้ฉีดอะไรไหม
อันนี้ฉีดรถวันไปรอบนึงแล้ว
อ๋อฉีดโกดวันแค่เพียงแค่รอบเดียว
ก็รอบ
นะครับทุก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 แปลงเลยฉีดฉีดโกดวันรอบเดียว
แปลง ข้าวโพดนี่ก็ใช้นะ ข้าวโพดนี่ก็ลองพื้นเขียว
โอ้โหนี่ลองหมดเลยเนาะ
อ๋อนี่ข้าวโพดนะครับ
เขียวใบโตเลย
ข้าวโพด อ่าเราเรามาดูมะเขือกันบ้างครับ มะเขือนี่กินไปกี่รุ่นแล้วครับเนี่ย
โอ้หลายรุ่นแล้ว
มะเขือนี่กินหลายรุ่นแล้ว
อันนี้ไม่ได้ฉีดจริง
อ่า
โอ้โหขอดูลูกหน่อยได้ไหมครับ
สองต้นได้ประมาณโลนึง
อ๋ออ่ะขอดู ขอขอดูลูกหน่อยขอดูลูกหน่อยลูกมันมากเลยนะลูกอย่างมันเลย
อืม อืมสีมัน สีมันได้ด้วยเนาะได้เรื่องสีด้วยนะ
สีได้ กินหลายรุ่นละ
อืม
มันหลายรุ่นแล้ว
นี่
วันนั้นลงพื้นเลย
เนี่ยต้นต้นน้อยๆเนี่ยต้นน้อยๆยังยังยังนี่ลูกติดพื้นเลยนะครับเนี่ยลูกติดพื้นเลย
อืม
นะครับ ต้นต่ำๆแค่นิดเดียวเอง
ย้ายมาแล้วมา
อืม
อ่า
เพิ่งเพิ่งใส่ปุ๋ยแต่ว่าฉีดโกโทมาตลอด
ครับ
โกโทมาสองรอบ
แล้วตั้งแต่ใช้ปุ๋ยมานี่รู้สึกเห็นความแตกต่างจากเดิมทีไหมครับ
โอ้โห มันก็เขียว
แตกต่างไงบ้างครับ
ทีนี้ โกดวันนี่มันจะทำให้แตกแตกกิ่ง กิ่งมันจะเยอะ ฉีดแล้วมันจะขึ้นมาเลยครับ
อืม
ถ้าดอกเริ่มหมดนี่พอฉีดปุ๊บนี่จะแตกขึ้นมาเยอะเลย
อืม
เนี่ยลูกมันจะโอ้โหแบบ รอบละโล
รอบละโล
โอ้โห
ครับเนี่ย
แค่เนี้ยนะ
หมายถึงว่าแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่ตรงเนี้ยรอบหนึ่งหนึ่งโล
โอ้โห
อืมถือว่าสุดยอดถือว่าสุดยอด
ก็เลย ไอ้นี่ก็ฉีดเหมือนกันดอกแคแต่แต่อันนี้มันเก็บไปแล้วมันเหลือแต่ดอกตูม
อ๋อ แต่แต่ที่เห็นผลชัดๆนี่คือต้นมะม่วงใช่ไหม อันนี้อันนี้ต้นมะม่วงนี่คือฉีดโกทู
อันนี้ออกอ่อนเขาเลย
อ่า
อืม
เดี๋ยวออกอ่อนเขาเลย
ฉีดโกทู
โอ้โห
อันนู้นเขาเพิ่งออกอันนี้ออกก่อน
อืมอันนี้ติดลูกละว่าง่ายๆ
ไม่ ติดลูกแล้ว
แล้วต้นที่ต้นที่ไม่ได้ฉีดนี่คือยังไม่ออกรวง
กินไป เพิ่งจะออกเพิ่งออกช่อ
เพิ่งจะออกรวง
เพิ่งจะออกอันนี้จนออกดำแล้วติดลูกหมดแล้วเนี่ย่
อ๋อเพิ่งออกช่อ อาคือพูดง่ายๆว่าอันเนี้ยคือแบบออกช่อมานานแล้วแล้วก็ติดลูกแล้วแล้วอันนู้นอ่ะเพิ่งเพิ่งจะออกช่อ
อ่า เพิ่งเพิ่งจะเริ่มออกกัน
อ๋อเพิ่งเริ่มออกช่ออ่านี่นี่นี่คือความชัดเจนของโกทูนะครับ
อันนู้นก็ใช้นะ
อืม
เขาประกาศประกาศหัวนั้น เขียวโตมากปุ๋ยรองพื้น
อ๋อ
ผักกาดนี่แตกต่างไหมครับจากที่เคยใช้เดิมๆกับมาใช้ปุ๋ยนี้
อืมแตกต่างครับ อาจจะมีที่แตกต่างให้ดูอยู่ที่ไม่ได้รองพื้น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่า รองพื้นกับไม่รองพื้นเป็นยังไงจากที่ว่าในแปลงเนี้ยใช้ของหกสามสามกับอีกแปลงหนึ่งไม่ได้รองพื้นของหกสามสามเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ
มันจะมีที่ว่าเอาโกดวันแช่ แช่พวกผักบุ้งอ่ะ
อืม
มันจะแตกต่างกับที่ไม่แช่เลย
โอ้โห
โอ้นี่มันลูกใหญ่แล้วเนี่ยแม่
เขากินไปแล้วอ่ะ
เขากินไปมั่งแล้วอ่ะ
เหรอ
อืม
เนี่ยตรงนี้หายไปแล้วเนี่ยเด็กมาเล่นตะกร้อหายเลย
ฉีดนานเท่าไหร่อ่ะมัน
มันฉีดครั้งเดียวครับ คือ
สองอาทิตย์
สักสองอาทิตย์มันจะออกเต็มเลย
อ๋อเนี่ยไม่สามารถ
ตอนแรกมันออกหน่อยเดียวเพราะว่าเอามาฉีดแบบ
สองอาทิตย์แล้วมันเนี่ย
อืม
ใช้
ออก
ไอ้ที่รีดผ้านะฉีด
อ๋อป๊อกกี้ฉีดเอา
ฉีดตามล่างมัน
ฉีด
ป๊อกกี้
ก็ออก
เหรอ
ป๊อกกี้
ทีนี้พอใช้เครื่องมันเลยออกพึบหมดเลย
เออ
อ่า
ลูกออกแล้วอ่ะ
เนี่ยทางนี้ก็มีลูกโตแล้ว
นี่นะครับเห็นเห็นเห็นเป็นอ่าเป็นติดติดลูกนะครับนี่เป็นติดลูกหมดแล้วนะครับติดลูกหมดเลย
อ่า
ได้สองอาทิตย์นะครับก็จะออกเต็มเลย
อืม
อ๋อฉีดได้สองอาทิตย์สองอาทิตย์เท่านั้นเอง
อ่ะ
ช่อออกเต็มหมดเลย
เต็มเลย
นะครับ
ฉีดฉีดตัวไหนครับเนี่ย
ก็โต
โกทูใช่ไหมครับ
ฉีดโกทู
อืม
อ่าเราเรามาดูครับว่าสังเกตดูนะครับว่าแต่ละช่อเนี่ย ได้ติดลูกแล้วนะครับ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่รุ่นที่เท่าไหร่ละสองหรือสาม
ที่สองครับ
รุ่นที่สองนะครับ
อืม
รุ่นหนึ่งเนี่ยได้กินไปแล้ว
โอ้โห
นะครับรุ่นหนึ่งกินไปแล้วอ่ะลองลองเราลองซูมมาใกล้ๆนะครับ
มันมีลูกโต
ซูมมาใกล้ๆอันนี้
โอ้จะมีลูกใหญ่อยู่นะ
อ่า
อันนี้อันนี้ นี่เป็นอ่าลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
ถ้ารุ่นนี้นี่กินกินไปเกือบหมดแล้วนะครับ
อันนั้นจะฉีดข้างล่าง
อืม
แล้วก็เป็นเป็นรุ่นสอง
มันจะออกก่อนเขา
ครับ
อันนี้ผมใช้เครื่องฉีดยาฉีดเลย มันจะช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ต้นที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้พาไปดูต้นที่ที่ไม่ใช้ครับที่ไม่ใช้โค้ด
เดี๋ยวนี้ไม่เจอ
แม่ไปด้วยกันแม่ไปด้วยกัน
ทู ครับเอาไปดูเลยครับดูเลย
จะดูไหมต้นที่ว่าจะตายไม่ตาย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวต้นมะม่วงก่อนต้นมะม่วงก่อน
ของเราไก่พ่อ
จะดูมองอย่างนั้นเนี่ยอย่างเงี้ย
นะ อันนี้ อันนี้เป็นต้นมะม่วงที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ใช้โค้ดทูนะครับ
อืม
เนี่ยเพิ่งออกช่อเพิ่งออกช่อนี่เองแล้วลูกก็ยังไม่ติดด้วย
อืม
นะครับ เพิ่งออกช่อเลยแตกต่างแตกต่างกับต้นที่ฉีดโกดทูอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดูอ่ะต้นต้นมะนาวที่ว่าอะไรนะที่ตาย
จะตายแล้วมะกรูด
อาจจะตายแต่ไม่ตาย
อ่าอ่า
รอดมาได้เพราะอะไรนะโกดทูหรือโกดวัน
อันนี้โกดวัน
อ่ารอดมาได้เพราะโกดวัน อ่ะพูดพูดให้ฟังนิดนึงว่า
จะตีไก่
ไหนนะตาแขกอ่ะ
แต่แขกไปดูเขา
อืมอันนี้ที่ว่า
ฝันนะยังไม่
มัน
เดิม
ขึ้นมาเลยน้อย
ทำท่าจะตาย
เดิมทีมันเป็นยังไงนะครับมันมัน
ไปดูเลย
มัน นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้เลย
อ่ามันจะตายครับเนี่ยเห็นไหมมัน
สูงเข้าไป
มันจะแบบนี้เลย
มันไม่มัน มันไม่แตกละ
อืมแล้วทำทำยังไงต่อนะครับ
อ๋อ
คือใช้โกดวันฉีดเลย
นึกว่าจะตายแล้ว
ใช้กดวันฉีด
ครับหลังจากนั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งมันจะแตกใบอ่อนอย่างนี้จะเป็นดำ
ฉีด อ๋อใบแตกใบออกแบบนี้เลย
เออฉันกลัวตายแย่
ๆอ่า แล้วพอ
ยากกับมะกรูดอ่ะ
อ๋อ
สองอาทิตย์มันเป็นอย่างนี้เลยทีเนี้ย
อืม
คือแตกมากเลยนี่กิ่งอ่อน
แล้วนี้ฉีดฉีดไปกี่รอบแล้วครับ
สองอาทิตย์แล้วเขียวเลย
รอบเดียวครับ
รอบเดียวเอง
รอบเดียว
โอ้
ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เลยมั้งอันเนี้ยยังไม่ได้ใส่เลยนะ
ยังไม่ได้ฉีดแค่ฉีดแค่โค้ดวันอย่างเดียวเลย
แค่โค้ดวันอย่างเดียวไม่ได้ใส่ปุ๋ย
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาของเขาโน่นไงเลยเป็นอย่าง
ยังไม่ได้ฉีด
อืม
นี้ไงแงนไปเลย
โอ้โห
อ่ะทุกพ่อก่อนนะพ่อก่อนแปลงโน่น
เพราะแบบแปลงข้างหน้านะ
อ่าข้างนี้เป็นเดือนละได้เดือนหนึ่งละ
ชัดเลยเนาะ
สามสิบวันอันนั้นสองอาทิตย์
ชัดเจนชัดเจน
อืม ข้างหน้านั้นมันโอ้โหเขียวเพิ่มเลยเนาะ
แต่อันนี้อันนี้แค่ แค่ยา
อ๋อแช่ยาโกดวันใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้แค่จะขึ้น
อ่าแช่
อ๋อตัวนี้
ขึ้นดี
โค้ดวัน
ตัวนี้แช่โกดวัน
อันนั้นก็เดือนแล้วน่ะ
แค่โค้ดวันยี่สิบนาที
อ่า
อันนี้แช่
ขึ้นทีครับออกเช้าเลย
อันนี้เพิ่งได้อาทิตย์กว่า
ต่างกันเลย อ่าไม่ได้
เนี่ยอาทิตย์กว่าเองเหรอ
เนี่ยอาทิตย์กว่า
ๆจ้าอันนี้อาทิตย์กว่าโนนโนนจะเป็นเดือนแล้วอันโนนนะ
โอ้
โอ้
เงนไปแล้ว
คุณคุณไม้ลองถ่ายตรงที่ว่าจะจะเป็นเดือนนะครับ
ปกติ
นี้นี้เพียงแค่อาทิตย์กว่าๆกับอันนี้จะเป็นเดือน จะครบเดือน
ปกติ ปกติหนาวมันไม่ค่อยงอกเนาะ
นะครับ
จ้า
<laughs>
อันนี้แช่
คือความแตกต่างกันชัดเจนนะครับ
พอกันเลย ใช่
อันโน้นน่ะเดือนหนึ่งแล้วน่ะ ของ
โอ้โหนี่ต้องไปถ่ายภาพนิ่งไปเทียบกับข้างหน้าเลยเนี่ยอันเนี้ย
ลูกเขยเขานั่นน่ะ จ้า
อันนี้ อันนี้อันนี้ผมก่อนจริงๆ
ปลูกก่อนประมาณเท่าไหร่ครับ
ก่อน
โอ้สองสองอาทิตย์ทั้งเกือบสองอาทิตย์อะ
อาทิตย์กว่าเนอะ เกือบสองอาทิตย์แล้วมั้งมันเป็นเดือนแล้วอะรู้แต่ว่าเป็นเดือนกว่าแล้วล่ะเนี่ย
มัน กว่า
นี่มันก็ขึ้นกระหย่อมกระหย่ำเนาะ
มันแงนไปเลยนะมันขึ้นแล้วมันแงนใช่ไหมแต่โค้ดวันก็ไม่ได้ฉีด
อ่า แล้วมันแงนน่ะมันไม่โต ไม่ได้ฉีดไม่ได้ทำไม
เพิ่งใส่ปุ๋ยที่หลังมาเนี่ย
อืม
เมื่อ
แล้วทำไมมันขึ้นแบบกระหย่อมกระหย่อมเนาะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะลูกเขยก็ซื้อดินดินที่ว่าเขาทำดินขายตรงเต็งหนามเห็นไหมถุงเป็นถุง
อ๋
อืม
นะ
อ
เป็นถุงเป็นถุงเลย
เอามาโรยก็ไม่เห็นมี
อ่า
มัน
อืม
ประโยชน์อะไร
ก็ไม่เห็น
ไม่ไม่มี
จะงาม
ดินปุ๋ยเขานั่นแหละไอไอไอเจ็ดถุงร้อยหรืออะไรน่ะ
อืม เออนะ
เออนั่นแหละ
ไปถึงแล้ว
ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
อืม
อืมมัน ปลูกจะเป็นเดือนแล้วเนี่ย
เป็น
ดูหัวประกาศที่นู่นเลยโอ้โหเต็ม
ไอ้น้อยใกล้นาเขาทำที่หลัง
ครับ
เลยหัวประกาศแล้วดู
ทุ่งน้ำกว่าไง
มันมันเจอหนาวด้วยเนาะแม่เนาะ
เออ มันเหมือนมันหดลงไปอ่ะ มันไม่โต
อืม
เพราะนั้น
อันนี้
พอโตขึ้นมาหน่อยฉีดรถวันก็พุ่งเลย
นี่ก็ได้ปุ๋ยกับโกดวันสักหน่อยเนาะอันเนี้ย
เนี่ยดูมะม่วงอันนี้ก็มันออกเองนะเนี่ยออกเองมันจะเป็นอย่างนั้น
อันนี้อันนี้แปลงอื่นก็เหมือนกันนะครับแปลงอื่นก็เหมือนกัน นะ
อันนี้มะม่วงออกเอง
เป็นเหมือนกันหมดเลย
อันนี้ไม่ได้ฉีดมันจะ
ไม่ได้ฉีดก็กระหล่อมกระแหลมมันจะออกไม่สุด
มันก็เป็นอย่างนี้ถ้าไม่ได้ฉีด
เป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ
ไอ้นอแรดนะอันมะม่วงดีๆทั้งนั้นอันนั้นดอกม่วงจ้ะ
อืมมะม่วงนอนแรดใช่ไหมครับแม่อันเนี้ย
มะม่วง
นอแรดอันนั้นก็น้ำดอกไม้
แต่เนี่ย ไอเนี่ยจะขึ้นที่มาเลยที่ว่าจะโคตรวัน
เนี่ยอันนี้ขึ้น อันนู้นก็เป็นเดือนละ พร้อมพร้อมอันเนี้ย
เนี่ยข้าวข้าวข้าว
อันนี้อันนี้แช่
ชัดเลยเนาะอันเนี้ย
ไอ้น้อยบอกว่าลองแช่ดูแม่ก็เออลองแช่ดูแล้วก็เอาลง
ยี่สิบนาที ลองแช่ดูตามที่แม่นาบอก
อ่า เพราะที่บ้านก็ทำ
อืม
เออทำ
ใส่ผ้าใส่ผ้าแล้วก็
จริงถ้าแช่กับ
แช่เอา
ทุกพืชอะไรก็ยิ่งดีเนาะเม็ดมันนะ
อ่า ข้าวนั่นเขาก็แช่นะ
ครับ
ลูกชายเอาแช่ พอแช่ แช่แล้วก็ขึ้นดี
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้พี่วิน
อืม ที่จริงถ้าถ้าได้รองพื้นนะจะเป็นเหมือนแปลงหน้า
อืมไม่
อืม
ไม่ลอง
ได้ลองไม่ได้ลองไม่ได้
อืมไม่ได้ลอง
อันนี้คุณแม่อะไรครับยังไม่รู้จักเลย
คือครับผม อืม
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสนอค่ะสนอแตงอ่อน
คุณคุณแม่สนอแตงอ่อนนะครับปลูกเองทำเองเลยเห็นชัดเลยเนาะ
จ้า
<laughs> ข้างหน้าข้างหลังนี้ชัดเจนเลย
อืม พอเขาไม่ว่างก็ไปรดน้ำให้เขาแปลงโน้นน้ำของเขาโน่นงามของเรามัน
อืม
แย่เลย
ยิ่งโกดมันผสมมันฉีดได้ต้องเยอะเนาะ
ครับ
ขวดนึงเนี่ยโอ้โหผสมฉีดไปเถอะ
ที่ที่จริงที่วางมามันก็ไม่ได้ไม่ได้ ผสมปุ๋ยเยอะเพราะเพราะเรามีปุ๋ยน้อย
ครับ ครับ
เราก็เลยมาผสมทางที่ไม่ที่มันเป็นดินไม่ดี แต่มันก็เลยมันก็ยังงาม
อืม ก็ยังงาม
ก็ยังงาม
ครับผม เยี่ยมมากเลยครับที่นี่
เดี๋ยวเราไปดูข้าว
อ่ะเดี๋ยวมาดูข้าวกัน